สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนรับนาจานะครับ อ่าทุกคนต้องผ่านให้หมดก่อนนะครับ ผ่านไอเนี้ยให้หมดกันนะครับ ถึงจะได้ครบ พอเราได้ครบนะครับ แล้วเราก็ต้อง ใช้ไอ้เจ้าเนี่ยครับ บินขึ้นมาครับ ครับ แล้วมันจะเป็นโกงอย่างนี้ครับ เราก็มุดเข้ามาครับ มุดเข้ามาตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอหาที่ตั้งก่อนนะ พอเราก็ต้องมุดเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ครับมุดเข้ามานะครับ ต้องมุดเข้ามาครับ เดี๋ยวต้องลงมาตรงนี้ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับ ต้องลงมา ลงมานะครับ แล้วทุกคนจะเห็นช่องตรงนี้นะครับ นี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นช่องครับ แล้วก็กดตัวเอง กดตัวละครตัวเองให้มันลงเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู จึ๊บนี่ครับ กดให้มันลงแบบนี้แล้วเราก็เข้าไป พอเราเข้ามานะครับ นี่โอ้โอ้โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วเราก็เออ หันขึ้นไปข้างบนครับ หันขึ้นไปครับ หันขึ้นไปแล้วก็บินขึ้นมาครับ อ่ะนี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับพอเราหันขึ้นมาแล้วครับนี่ครับทุกคนก็ต้องเก็บ ไอ้นี้ให้ได้ครบเก้าวันนะครับ พอมันครบเก้าวันเราจะได้นาจาครับ ก็วิธีทำก็ง่ายๆนะครับให้เราเข้าไปในไอ้ที่มันเรืองเรืองแสงมันก็จะบอกว่าเรา แล้วมันก็จะบอกว่าเราได้ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับของฟรี เอ่อวันนี้ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับนั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ผมจะมา แบบมาแจกของฟรีให้เพื่อนๆนะครับ